แมงมุมดวงดาว Star-Nosed Mole ไม่ใช่แมงมุม แต่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีรูปร่างคล้ายตุ่น หรือเรียกกันว่าตุ่นจมูกดาว มีลักษณะเด่นคือ จมูกที่มีลักษณะเหมือนดาว ประกอบไปด้วย 22 หนวดที่แยกออกเป็นแฉก ช่วยให้มันสำรวจและตรวจจับสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขนาดตัวมีความยาวประมาณ 15-20 เซนติเมตร น้ำหนักเฉลี่ย 40-80 กรัม มีขนสีดำหรือน้ำตาลเข้มหนาแน่นกันน้ำได้ดี มีหางยาวประมาณ 7-9 เซนติเมตร ใช้เป็นอวัยวะสำรองในการเก็บพลังงานไขมัน โดยเฉพาะในฤดูหนาว ถิ่นที่อยู่อาศัย พบในแถบอเมริกาเหนือ ชอบพื้นที่ชุ่มน้ำ เช่น หนองน้ำ ริมลำธาร และที่ราบน้ำท่วมขัง แมงมุมดวงดาวเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของการปรับตัวของสัตว์ในการหาอาหาร และการสำรวจสภาพแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในสภาพแวดล้อมชื้นและเปียกชื้นของมัน